เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับวันนี้เรามีเรื่องใหญ่จากชายแดนไทยกัมพูชามาขยายให้ฟังกันครับเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดามันมีกลิ่นตุตุมีความไม่ชอบมาพากลลอยออกมาจากฝั่งเพื่อนบ้านของเราซะแล้วพี่น้องครับคำว่าบ้านพี่เมืองน้องหรือเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยมันเป็นคำที่สวยงามนะครับฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แต่บางครั้งการกระทำของเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็ชวนให้เราต้องเกาหัวแกรกๆแล้วอุทานในใจว่าแบบนี้ก็ได้เหรอล่าสุดกองทัพภาคที่สองของเราซึ่งเปรียบเสมือนรั้วของชาติที่คอยดูแลความสงบสุขอยู่ชายแดนภาคอีสานได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจครับท่านผู้ชม เป็นพฤติการของฝ่ายกัมพูชาที่สุ่มเสี่ยงต่อการทำลายบรรยากาศแห่งสันติภาพอย่างยิ่งยวด เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองครับณบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีฝ่ายกัมพูชาได้แจ้งมาอย่างฝั่งไทยเราว่าเฮ้เพื่อนเดี๋ยวเราจะพาทีมสังเกตการชั่วคราวหรือที่เรียกเท่ๆว่า ไอ โอ ที เข้าไปดูพื้นที่แป๊บหนึ่งนะฟังดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับเป็นเรื่องปกติของการตรวจสอบพื้นที่ตามข้อตกลงแต่ช้าก่อนครับความพีคมันอยู่ตรงนี้พีคแรกเลยคือแจ้งล่วงหน้าแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับหนึ่งชั่วโมงถ้วนโอ้โหนึกภาพตามนะครับเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนี่ต้มมาม่ายังไม่ทันจะหายร้อนเลยครับพี่ท่านการแจ้งแบบกระชั้นชิดขนาดนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติกันเลยเหมือนกับจะมาแบบไม่ให้เราได้ตั้งตัวเตรียมการอะไรทันเหมือนสุภาษิตที่ว่าตีปลาหน้าใสอย่างนั้นเลยครับการกระทำแบบนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างมันเหมือนมีความในแอบแฝงว่าฉันจะมาใครจะทำไมซึ่งทหารไทยของเราก็ใจเย็นครับสุภาพบุรุษพอโอเคเพื่อนบ้านจะมาเยี่ยมเยียนเราก็ต้อนรับตามมารยาทแต่แล้วความพีคที่สองก็ตามมาติดๆและพีคนี้หนักกว่าเดิมเยอะครับเพราะสิ่งที่สายตาของทหารไทยเราตรวจพบมันไม่ใช่แค่คณะผู้สังเกตการธรรมดาธรรมดาที่มาเดินดูพื้นที่สวยงามๆแต่สิ่งที่ปรากฏคือ กองกำลังทหารกัมพูชากว่าห้าสิบนายเดินเข้ามาในพื้นที่พร้อมกับอะไรทราบไหมครับพร้อมกับอาวุธปืนครบมือโอ้โหแม่เจ้ามากันทั้งปืนพกปืนเล็กยาวประจำกายจัดเต็มอัตราศึกนี่มันอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าการเข้ามาในพื้นที่ละเอียดอ่อนตามแนวชายแดนภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงคำว่าหยุดยิงมันก็แปลตรงตัวว่าหยุดใช้กำลังหยุดใช้อาวุธใช่ไหมครับการกระทำใดๆที่เป็นการยั่วยุหรือสร้างความตึงเครียดถือว่าผิดข้อตกลงทั้งหมด ตามข้อสี่ของข้อตกลงหยุดยิงชาที่ทั้งสองฝ่ายลงนามกันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามกระทำการอันเป็นการยั่วยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดงดกิจกรรมทางทหารที่ล่วงล้ำการพกปืนเล็กยาวเดินเข้ามาเป็นขบวนกว่าห้าสิบนายแบบนี้มันไม่ใช่การสังเกตการแล้วครับพี่น้องแบบนี้มันเหมือนการแสดงแสนยานุภาพเหมือนการมาลองเชิงหรือถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆก็คือมาข่มกันชัดๆทหารไทยของเรานี่ก็นิ่งเหลือเกินนิ่งดังขุนเขา คอยเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใจเย็น เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้หมด นี่แหละครับ คือความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทยเรา เราไม่โวยวาย เราไม่ตีโพยตีพาย แต่เราใช้สายตาและสติปัญญาในการรวบรวมข้อมูล เพราะเรารู้ว่าสันติภาพมันเปราะบาง แต่อธิปไตยของชาติสำคัญยิ่งกว่า การกระทำของกัมพูชาครั้งนี้มันเหมือนการบอกว่าจะไปทำบุญที่วัด แต่ในย่ามที่สะพายไป กลับมีแต่ประทัดกับระเบิดปิงปองเต็มไปหมด แล้วแบบนี้จะให้เราเชื่อในความจริงใจได้อย่างไรล่ะครับ นี่เป็นเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ความไม่ชอบมาพากล มันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะเรื่องของคนที่มาในคณะก็มีปัญหาไม่แพ้เรื่องของปืนเลยแม้แต่น้อย
กลับมาต่อกันเลยครับท่านผู้ชม จาก part ที่แล้วที่เราค้างกันไว้กับปฏิบัติการทัวร์ติดอาวุธของทหารกัมพูชาที่ช่องอานม้า ที่ทำเอาชายแดนร้อนระอุขึ้นมาทันที บอกเลยว่านั่นแค่น้ำจิ้มครับ เพราะความอีหยังวะมันยังไม่จบสิ้น คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ตัวบุคคลที่มาในคณะ ไอ โอ ที กันบ้าง เรื่องนี้บอกเลยว่ามันคือการเล่นนอกกติกาแบบซึ่งซึ่งหน้า ท่านผู้ชมครับ การตั้งคณะผู้สังเกตการณ์หรือ ไอ โอ ที เนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะมาก็มาได้นะครับ มันมีข้อตกลง มีกฎเกณฑ์ที่ระบุไว้ชัดเจน ในข้อ สิบสอง ของข้อตกลงหยุดยิงว่า ผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้จะต้องเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ประจำการณประเทศไทยและกัมพูชาเท่านั้น ย้ำนะครับ ต้องเป็นผู้ช่วยทูตทหารที่ประจำอยู่ในสองประเทศนี้เท่านั้น ทำไมล่ะครับ ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจในบริบทพื้นที่ มีความเป็นกลาง และที่สำคัญคือเป็นไปตามช่องทางทางการทูตที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคืออะไรทราบไหมครับ หัวหน้าคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที ที่ฝ่ายกัมพูชาพามา คือพลจอ ดาโตะปาลวันอัศรีบินซูคอ ซึ่งท่านเป็นนายทหารจากประเทศมาเลเซียครับ ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ มีประเทศที่สามมาเป็นคนกลาง แต่ปัญหาคือตำแหน่งของท่านนายพลผู้นี้คือ ผู้อำนวยการกองฝึกอบรมกองทัพบกมาเลเซียครับ ท่านไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำกรุงพนมเปญเลยแม้แต่น้อย เอา้า แบบนี้มันก็ผิดกติกาเต็มๆเลยสิครับ มันเหมือนเรานัดเพื่อนมากินส้มตำกันสองคนเพื่อเคลียร์ปัญหาส่วนตัว แต่เพื่อนดันไปลากหัวหน้าแผนกจากอีกบริษัทหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเราเลย มานั่งเป็นประธานในวงสนทนา คำถามคือเพื่ออะไรครับ มันถูกต้องตามหลักการที่ตกลงกันไว้หรือไม่ คำตอบคือไม่เลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือการละเมิดข้อตกลงข้อที่ สิบสอง อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง มันแสดงให้เห็นถึงความไม่ใส่ใจในรายละเอียดของข้อตกลง หรืออาจจะจงใจลองของว่าฝ่ายไทยเราจะรู้ทันหรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับ กองทัพภาคสองของเราตาไวยิ่งกว่าเหยี่ยว เราเห็นทุกความผิดปกติ เราบันทึกไว้หมด เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นครับ มันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิและหลักการระหว่างประเทศ ยังไม่พอครับ นอกจากจะพาคนที่ไม่ตรงตามคุณสมบัติมาเป็นหัวหน้าคณะแล้ว ยังมีการแอบเขาเรียกพ่วงบุคคลอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภารกิจ ไอ โอ ที เข้ามาในพื้นที่อีกด้วย คือมาดันเป็นขบวนเลยว่างั้นเถอะทำให้คณะที่ควรจะมาเพื่อสร้างความไว้วางใจ กลับกลายเป็นคณะที่น่ากังขาและเต็มไปด้วยคำถาม พอเราเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกันสิครับท่านผู้ชม หนึ่ง. แจ้งล่วงหน้าแค่ชั่วโมงเดียว เหมือนไม่ให้เราเตรียมตัว สอง. ขนกำลังพลกว่า ห้าสิบ นายพร้อมอาวุธครบมือ เข้ามาเหมือนมาข่มขู่ สาม. ตั้งคนที่ไม่ตรงตามคุณสมบัติมาเป็นหัวหน้าคณะ เหมือนไม่เคารพกติกา สี่. พาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วย เหมือนมีความลับลมคมใน พฤติการทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดโดยอังเอิญแล้วครับ แต่มันคือหลักฐานที่สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความขาดความจริงใจของกองทัพกัมพูชา ในการปฏิบัติตามข้อตกลงที่ตัวเองได้ลงนามไว้แท้ๆ ทั้งในกรอบ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี มันเหมือนการพูดอย่างแต่ทำอีกอย่างหรือที่โบราณเขาว่าปากว่าตาคิดแอม นั่นแหละครับ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะบ่อนทำลายความเชื่อใจ ที่ทั้งสองประเทศพยายามสร้างกันมา แต่มันยังเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ต่อการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนบนพื้นที่ชายแดนอีกด้วยครับ แต่ผมอยากจะบอกให้พี่น้องชาวไทยทุกคนสบายใจได้อย่างหนึ่งครับว่า กองทัพไทยของเรา โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองนั้น มีสติไม่หวั่นไหว และยึดมั่นในหลักการอย่างเหนียวแน่น เราไม่ได้ตอบโต้ด้วยความรุนแรง แต่เราตอบโต้ด้วยหลักฐานและความจริง เรายื่นเรื่องประท้วงไปตามช่องทางการทูตและการทหารอย่างเป็นทางการ เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าใครกันแน่ที่กำลังเล่นนอกเกม แผ่นดินนี้มีเจ้าของนะครับ อธิปไตยของเราไม่ใช่ของเล่น ที่จะมาลองเชิงกันได้ง่าย ๆ เรายื่นกิ่งมะกอกให้ด้วยมิตรภาพเสมอมา แต่ถ้าเพื่อนบ้านเลือกที่จะยื่นกระบอกปืนมาท้าทาย ก็ขอให้รู้ไว้เถอะว่าทหารไทยทุกคนพร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วด้วยชีวิต วันนี้เราอาจจะใช้หลักน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก แต่ถ้าถึงที่สุดแล้ว พยัคฆ์ก็ยังเป็นพยัคฆ์อยู่วันยังค่ำต้องขอส่งกำลังใจดัง ๆ ไปให้พี่ๆทหารทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของเราอยู่ที่ชายแดนครับ
เมื่อกองทัพเรือไทยประกาศกล้าว ยืนยันหนักแน่นว่า เราทำสำเร็จแล้ว ในการผลักดันกำลังทหารกัมพูชา ให้ออกจากพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราด ดินแดนอธิปไตยของเราที่ถูกรุกล้ำมานานหลายปี นี่ไม่ใช่แค่ข่าวดี แต่เป็นเหมือนเสียงระฆังแห่งชัยชนะ ที่ปลุกหัวใจคนไทยทั้งชาติให้พองโต เรื่องนี้ต้องขยาย ย้อนกลับไปดูต้นสายปลายเหตุสักนิด พี่น้องครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ดินแดนแผ่นดินทองของเราที่บ้านชำราก ถูกเพื่อนบ้านแอบย่องเข้ามาปักหลักแบบเนียนๆ ถึง สาม จุด ไม่ใช่แค่มาเที่ยวชม แต่ถึงขั้นตั้งฐานปฏิบัติการ สร้างบ้านแปลงเมือง แถมยังทำการเกษตรปลูกพืชผลกันอย่างสบายเฉิบ โอ้โห
นี่มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวเสียอีก เล่นเอาคนไทยเจ้าของบ้านได้แต่เกาหัวแกรกๆว่า เอ๊ะ นี่มันบ้านเราหรือบ้านเขากันแน่ สถานการณ์แบบนี้ถ้าเปรียบเป็นสุภาษิตก็คงต้องบอกว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอชัดๆ เพราะรู้ทั้งรู้ว่าเป็นแผ่นดินไทย แต่กลับทำอะไรไม่ได้มานานหลายปี แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าทหารไทยของเรานิ่งเฉย เขาบอกเลยว่าเบื้องหลังความสงบนั้นเหล่าราชนาวี ผู้พิทักษ์น่านน้ำและผืนดินตะวันออก โดยกองบัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรีและตราด กปชชต ทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาไม่ได้ใช้กำลังเข้าห้ำหั่น แต่ใช้ความนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว ตามหลักยุทธศาสตร์ เดินเกมการทูตอย่างสุขุมรอบคอบ มีการยื่นหนังสือประท้วงไปนับครั้งไม่ถ้วน เรียกว่าส่งจนบุรุษไปรษณีย์อาจจะจำหน้าได้แล้ว เพื่อบอกเพื่อนบ้านดีๆว่า คุณพี่ครับ กลับบ้านเถอะครับ ตรงนี้บ้านผม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คืออะไร ทำไมต้องรู้ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงยืดเยื้อ คำตอบอยู่ที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือบันทึกความเข้าใจปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้อตกลงว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก พื้นที่ที่เป็นปัญหานั้นอยู่ในเขตที่ไทยเราอ้างสิทธิ์ตาม เอ็ม โอ ยู นี้ ซึ่งยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ นี่จึงเป็นเหมือนพื้นที่สีเทาที่เปิดช่องให้เกิดการลองของกันขึ้น แต่ถึงจะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ชัดเจน ก็ไม่ได้หมายความว่าใครจะเข้ามาทำอะไรตามใจชอบได้บนแผ่นดินที่เราเชื่อมั่นว่าเป็นของเรา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ